เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะพาท่านชมพระราชอุทยานที่ประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าแผ่นดิน ที่เป็นปราสาทชื่อว่า Frederik Borg Frederik Borg เป็นภาษาของเขา หรือพระราชวังแห่งนี้เป็นปราสาทที่สวยงาม ตามสถาปัตยกรรมแบบเรอเนซองส์ ประเทศเดนมาร์กแห่งนี้ ซึ่งพระราชวังที่ได้พาท่านมาชมในวันนี้ตั้งอยู่ที่เมืองฮิลเรอดหรือออกเสียงภาษาเขาว่าฮิโรเฮ ซึ่งห่างจากกรุงโคเปนเฮเกนเมืองหลวงประมาณ 40 กิโลเมตร สร้างขึ้นประมาณปีคริสตศักราช 1560 นะโดยพระเจ้าเฟรเดริกที่สอง ซึ่งใช้เป็นที่พักสำหรับล่าสัตว์ของพระเจ้าเฟรเดริกที่สอง ต่อมาได้รับการต่อเติมเป็นที่ประทับของพระราชวงศ์ในช่วงสมัยของพระเจ้าคริสเตียนที่สี่ในราวศตวรรษที่ 17 และใช้เป็นที่ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนา และพิธีสำคัญอื่นๆของพระมหากษัตริย์ อย่างเช่นพิธีปราบดาภิเษก และยังเป็นสถานที่เก็บสะสม ตลอดจนผลงานศิลปะมากมาย ซึ่งอาตมามาในคราวนี้มาฤดูหนาว ที่เราเห็นนี่ก็เป็นแค่ต้นไม้แต่ไม่มีใบ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วง อีกไม่กี่วันประมาณสักเดือนหน้านี่นะใบไม้ก็จะผลิเป็นฤดูใบไม้ผลิตอนนี้ก็เริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้ว เคยมาในช่วงที่เป็นซัมเมอร์หรือฤดูที่อากาศร้อน แต่วันนี้จะมาช่วง winter นะเลยมาชมความสง่างามอีกรูปแบบหนึ่ง เรามองเห็นต้นไม้ต่างๆสง่างามจริง แต่ว่าไม่มีใบ แต่ก็เป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่ง วันนี้ก็เลยมาชมก็ขอบคุณท่านพระมหาสุนทรสุนทรธรรมโม ที่ท่านได้ช่วยถ่ายรูปให้ถ่ายวิดีโอให้ แล้วได้เดินทางมาถึงที่นี่ ความจริงก็มาอยู่หลายครั้งเหมือนกัน แต่ไม่เคยมาในฤดูงานการนี้ แต่คราวนี้จะให้ท่านไปชมรอบๆว่าเป็นยังไงบ้าง ความจริงอ่ะจะเป็นลักษณะนี้ Frederik Borg แล้วถ้าเรามองโดยรวมแล้ว ก็จะเป็นอยู่กลางทะเลใกล้ๆทะเล แต่ว่าเป็นปราสาทกลางน้ำที่สง่างาม แต่เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ วันนี้เรามาชมเพียงแค่ภายนอก เราชมแค่บรรยากาศที่หนาวเย็นพอสมควร ช่วงต้นของฤดูใบไม้ผลินะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 8 เดือนเมษายน 2566 นะครับ ชมไปรอบๆนะครับ ก็ต้องใส่เสื้อด้วยบางทีอากาศมันหนาวเนี่ยก็ต้องเอาเสื้อคลุมไว้ข้างนอกจีวรอีกทีหนึ่งเนี่ยให้ท่านทั้งหลายได้ชมบริเวณนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเดนมาร์กแล้วไม่ได้มาที่นี่ก็เหมือนกับไม่ได้มาเที่ยวเดนมาร์กเหมือนกัน ซึ่งในช่วงซัมเมอร์เนี่ยอาตมาชอบมานั่งสมาธิภาวนาในบริเวณนี้นะแต่วันนี้ก็ไม่ได้มานั่งหรอก อากาศมันหนาว แต่ก็นั่งเตะท่าในการทำสมาธิสักเล็กน้อยเท่านั้นเอง ให้ได้ชมวิวทิวทัศน์เนี่ยนี่จะมีบึงมีอ่างน้ำ ปกติก็หน้าร้อนเนี่ยจะมีหงส์มากมาย ตัวหงส์หรือตัวสวอนนี่เยอะแยะนะ แต่คราวนี้เราไม่ได้เห็น แต่เรามาดูแต่พื้นน้ำเรามาเห็นแต่ความสง่างามของบริเวณทั่วๆไปคงจะหลายร้อยไร่เหมือนกันแหละนะ ก็ต้องขอให้ท่านทั้งหลายได้ชมไป ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ที่ได้ชมในครั้งนี้ ซึ่งก็การมาเดนมาร์กคราวนี้ก็เรามาในฤดูหนาวช่วงต้นเดือนกุมภานะมากุมภาพอถึงต้นมีนาก็หิมะตกหนักนะช่วงมาฆบูชา แต่คราวนี้ไม่มีแล้วนะ มีแต่ความเยือกเย็น แต่ตอนเช้าก็จะเป็นน้ำแข็งเนี่ยคือบริเวณพระราชวัง ถ่ายโดยความกว้างพื้นจะเป็นหิน ปูหินไปหมดเลย นั่นก็คือวังใหญ่โตมากนะ ใหญ่โตมาก ข้างในจะมีความสวยงาม ภาพวิจิตรตระการตา วันนี้จึงได้นำท่านทั้งหลาย ได้มาชื่นชม ตุ๊ลุงเกษมพาชมรอบๆ ภายนอกพระราชอุทยาน Frederik Borg เดนมาร์กนะ Frederik Borg ประเทศเดนมาร์กนะ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมโดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ เจริญพร